สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ หลอน radio รายการวิทยุที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกลี้ลับ ที่จะทำให้คุณหลอนจนไม่อยากนอนคนเดียว คืนนี้เราจะมาชวนกันหลอนเรื่อง วิญญาณอาฆาตที่รอวันทวงคืน ลุงชาญชายวัย 65 ปี เพิ่งเกษียณอายุจากงานรปภ.มาไม่นาน ร่างกายแกยังดูแข็งแรงยังเดินเหินตัวตรง ลุงชาญก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่ห้องชั้น 7 ของอพาร์ตเมนต์เก่าแก่แห่งนี้ ที่แทบไม่มีใครอยากเช่า ลุงชาญไม่ค่อยพูดหรือทักทายใคร แกชอบเก็บตัวเงียบๆ ไม่มีใครรู้อดีตของแก รู้แต่ว่าแกอยู่คนเดียว ไม่มีเมีย ไม่มีลูก ลุงชาญจะลงจากห้องทุกเช้าเพื่อหาซื้อของกินและกลับเข้าไปในห้อง พอสายๆแกก็ออกจากห้องและกลับมาอีกทีตอนค่ำๆ ไม่มีใครรู้ว่าแกไปไหน แต่คนในอพาร์ตเมนต์คนหนึ่งเคยบอกว่าเห็นแกชอบไปนั่งอยู่ที่วัด ไม่มีใครสนใจแกนัก ยกเว้นก็แต่ป้าเพ็ญที่เปิดร้านขายของอยู่ชั้นล่าง ป้าเพ็ญเขม้นมองลุงชาญอยู่นานคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นที่ไหนสักแห่ง ในที่สุด ป้าเพ็ญก็ถึงกับหน้าซีดเมื่อจดจำลุงชาญได้ ป้าเพ็ญทำตัวปกติทุกอย่างเมื่อลุงชาญลงมาซื้อของจำเป็นที่ร้าน ครั้งหนึ่งเธอเคยคิดจะถามอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ถามดีกว่า ลุงคนนี้เพิ่งมาอยู่ใหม่หรือป้า ตุ๊กลูกค้าประจำของร้านเอ่ยปากถามป้าเพ็ญ จะว่าใช่ก็ใช่ ยกเว้นแต่ ป้าเพ็ญหยุดพูดไปชั่วขณะ ยกเว้นก็แต่คนที่เคยอยู่อพาร์ตเมนต์นี้มาสัก20 ปีก่อนนะอาจบอกว่าไม่ใช่ ป้าเพ็ญพูดเป็นปริศนา แต่ตุ๊กก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะซักถามต่อ เฮ้ย ก็ดีนะป้า ชั้น 7จะได้ไม่เหงา ต่อไปฉันจะได้มีเพื่อนร่วมชั้นกับเขาบ้าง ถึงลุงแกจะดูแปลกๆไปหน่อยก็เหอะ เรื่องที่คนอื่นสงสัยก็มีเพียงแค่ ทำไมลุงชาญถึงเจาะจงไปเช่าห้อง 703 ที่ไม่มีใครอยากเช่า ใครมาเปิดห้องดูก็รู้สึกได้กลิ่นอับๆแปลกๆ จนห้องนี้ถูกปิดตายมานานมาก มีก็แต่ลุงชาญนี่แหละที่พอใจอยากเช่าห้องนี้ วันหนึ่ง ป้าเพ็ญถึงกับตัวเย็นวาบ เมื่อตุ๊กลูกค้าที่พักอยู่ชั้นเดียวกับลุงชาญเล่าเรื่องให้ฟัง ป้า ไหนบอกว่าลุงแกอยู่คนเดียว วันก่อนฉันเดินผ่านห้องแกตอนกลางคืนได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะอยู่ในห้องแก หรือแกแอบมีกิ๊กนะป้า <laughs> เสียงโทรทัศน์มั้ง ป้าเพ็ญตอบเลี่ยงๆ แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น ดึกสงัดคืนหนึ่ง ตุ๊กกลับจากท่องราตรีมาที่ห้อง วันนั้นโถงทางเดินดูเงียบวังเวงมาก และแล้ว ตุ๊กก็เหลือบมองไปที่ห้องลุงชาญ แต่แล้วก็ตกใจสุดขีด ขนหัวลุกไปทั้งตัว เมื่อเห็นเด็กสาวคนหนึ่งใส่ชุดนักศึกษายืนอยู่หน้าห้องลุงชาญ อยู่ๆตุ๊กก็เหมือนจะก้าวขาไม่ออก แต่ในที่สุด ก็ลองกลั้นใจหันไปมองอีกครั้ง เด็กสาวคนนั้นหายไปแล้ว แต่ประตูห้องลุงชาญก็ไม่ได้เปิด ตุ๊กก้าวขาแทบไม่ออก พยายามสุดกำลังวิ่งเข้าห้องตัวเอง ตุ๊กเหมือนได้ยินเสียงหัวเราะแว่วเข้ามาในห้อง ได้แต่นอนคลุมโปง เธอกลัวจนไม่กล้าหลับจนถึงเช้า พอฟ้าสว่างก็รีบลงไปร้านป้าเพ็ญทันที ป้าเพ็ญป้าเพ็ญป้าเพ็ญ ตุ๊กหน้าซีดเสียวแทรกตัวเข้ามาในร้านป้าแล้วปิดประตูทันที ป้า ป้า ป้าเมื่อคืนฉันเห็นเด็กสาวแต่งชุดนักศึกษายืนอยู่หน้าห้องลุงชาญ หลานแกมั้ง ป้าเพ็ญรู้สึกใจสั่นขึ้นมาทันทีเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต โอ้ยป้าถ้าใช่ก็ดีสิฉันว่าไม่ใช่แล้วล่ะพูดแล้วใจยังสั่นไม่หายนะป้ารู้ใช่ไหมอะ ป้าอยู่ที่นี่มานานห้อง703นั่นน่ะบอกฉันเถอะ ป้าเพ็ญถอนหายใจพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ก็ห้อง703ที่ลุงชาญอยู่ เคยมีคนตายอย่างปริศนาเป็นเด็กสาวที่ตกลงมาจากระเบียงเมื่อหลายปีก่อน ป้าเล่าให้ฉันฟังหน่อยสินะป้า ก็เมื่อหลายปีก่อนนะลุงชาญ เขาเคยเป็นรปภ.ของอพาร์ตเมนต์นี่แหละ เด็กสาวคนนั้นเคยวิ่งมาขอความช่วยเหลือกลางดึก บอกว่าแฟนเธอจะทำร้ายเธอให้ช่วยเธอด้วยเถอะ แต่ลุงชาญไม่ยอมช่วย และเหมือนมีคนเห็นเหตุการณ์ว่า ไอ้หนุ่มที่ไล่ทำร้ายน่ะ มันส่งเงินให้ลุงชาญนะ แล้วบอกว่าลุงอย่ายุ่งเลยเดี๋ยวเคลียร์กันเองได้ แค่ทะเลาะกันนิดหน่อย แล้วมันก็ลากผู้หญิงกลับขึ้นไปบนห้องอีก ทีนี้ผ่านไปไม่กี่นาที คนข้างห้องได้ยินเสียงกรีดร้องเหมือนเด็กนั่นโดนทำร้ายแหละ ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ แต่ แต่ไม่ทัน เด็กสาวคนนั้นตกจากตึกลงมาตาย และลุงชาญก็ลาออกไปตั้งแต่วันนั้นเลยนะ หายหน้าหายตาไปหลายปี ไม่รู้แกกลับมาที่นี่ทำไมอีก ป้าเพ็ญเล่าไม่ทันจบดีได้ยินเสียงโครมใหญ่เหมือนวัตถุตกลงมาจากชั้นบน มีเสียงกรีดร้องเฮ้ยเฮ้ยมีคนตกตึกมีคนตกตึก ทุกคนต่างวิ่งกรูไปดูเฮ้ยใครวะใครวะเฮ้ยใครอะ เฮ้ยลุงชาญนี่วะ ตุ๊กรีบไปมุงดูแล้วก็กรีดร้องเสียงดัง ร่างลุงชาญนอนจมกองเลือดกับพื้นเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง ป้าเพ็ญจำได้แม่นยำว่าเป็นจุดเดียวกันกับที่เด็กสาวคนนั้นตกลงมาตาย ไม่มีใครรู้ว่าลุงชาญตกลงมาได้อย่างไร แกโดดลงมาเองหรือมีใครผลักแก แต่ที่ป้าเพ็ญนึกในใจก็คือ ลุงชาญน่าจะแบกรับความรู้สึกผิดมาตลอดหลายปี จนแกคิดว่าการกลับมาอยู่ที่นี่คือการไถ่โทษที่แกได้กระทำลงไป แต่เวรกรรมไม่ได้รอให้ใครไถ่ ด้วยความสมัครใจ และนี่อาจเป็นวิญญาณอาฆาตที่รอคอยลุงชาญมานานหลายปี และในที่สุด ก็สิ้นสุดการรอคอยเสียที คืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปจากหลอน radio ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรายการของเรา และก่อนนอนคืนนี้ อย่าลืมมองรอบห้องให้ดี เพราะบางที คุณอาจ ไม่ได้อยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ ชาว หลอน